สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพินนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองนะคะที่อยู่ทางบ้านวันนี้นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพินนะคะในชั่วโมงวิชานะคะ ภาษาไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ยังคงนะคะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะ ในรูปแบบเป็นการทบทวนนะคะ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมขึ้นระดับชั้น เค ทู นั่นเองค่ะ วันนี้ครูพินจะเสริมทักษะวิชาการให้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะในกิจกรรมฝึกอะไรเอ่ย ฝึกเขียนพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะนะคะ นอกจากที่เราจะอ่านได้แล้วนะคะ เราก็ต้องเขียนได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมฝึกเขียนนะคะ คุณครูพินก็มีกิจกรรมเช่นเคยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะ เป็นเพลงง่ายๆสั้นๆนะคะที่ อยากให้เด็กๆได้ฝึกนะคะ เรื่องอตัวนี้นะคะ จะได้ความเพลิดเพลินนะคะ เป็นการผ่อนคลายก่อนเรียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการฝึกสมาธินะคะอ่าเพลงนี้นะคะมีชื่อว่าเพลงมือวิเศษนั่นเองค่ะเด็กๆ มือวิเศษ มือวิเศษทำไมถึงเรียกว่ามือวิเศษรู้ไหมคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะมันเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมการเขียนพยัญชนะไทยใช่ไหมคะ มือของเราน่ะมีประโยชน์หลากหลายมากเลย เด็กๆทราบอยู่ใช่ไหมคะ มือของเราไม่ว่าจะเป็นการอะไรคะ ประโยชน์ของมือเราใช้อะไรคะ หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นการอะไรคะอ่าเวลาเราไหว้ใช่ไหมคะ เวลาเราไหว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ยกมือไหว้ อันนี้เราก็ใช้มือใช่ไหมคะ หรือจะเป็นการอะไรคะ รับประทานอาหารนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ หยิบอาหารใส่ อ่าใส่ปากเรานั่นเองนะคะ นอกจากนั้นที่สำคัญถ้าใช้ในการเรียนการสอน เด็กๆยังใช้มือเลยคะ อ่าหยิบจับดินสอในการขีดเขียนนะคะ หรือวาดภาพต่างๆนะคะ เช่นกันค่ะวันนี้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะครูพินอยากจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบนะคะ เพื่อนะคะมือของเราเนี่ยอ่าเป็นมือวิเศษนะคะ จะสามารถเขียนพยัญชนะไทยได้สวยงามเลยทีเดียวนะคะอ่าพร้อมหรือยังเอ่ย อ่าให้เด็กๆนะคะ คนไหนร้องไม่ได้ก็ทำท่าประกอบนะคะ คนไหนร้องได้สามารถร้องตามคุณครูได้นะคะอ่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังอ่าพร้อมแล้วเอามือขึ้นมานะคะ เราจะทำท่าทางประกอบนะคะ เด็กๆค่ะ อ่าพร้อมแล้วเอามือขึ้นมาเลยค่ะ อ่านะคะ พร้อมแล้วนะคะ one two three อ่ามาแล้วนะคะมือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดี แปลงเป็นอะไร แมวเมีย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 วมือฉันวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีๆ แปลงเป็นนกกา กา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  มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีๆ แปลงเป็นช้างพลาย แปนเป็นแปนแปนแปนเป็นแปนแปนแปนเป็นแปนแปนแปนเย้ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ อ่ากิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมนะคะ เล็กๆน้อยๆจากคุณครูพินนะคะ ชื่อว่าเพลงมือวิเศษนั่นเองค่ะ มือวิเศษของเราสามารถทำได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ แปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ก็ยังได้เลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ เนื้อหาในบทนี้ครูพินจะให้เด็กๆได้ทบทวนกิจกรรมในชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมการอ่านใช่ไหมคะ การอ่านพยัญชนะไทยนะคะอ่าคนไหนที่ได้ทำใบงานแล้วก็ทำการบ้านที่คุณครูพินนะคะ ได้สอนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่าก็ให้เด็กๆถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็อ่า ฝึกนะคะ การอ่านเพิ่มเติมนะคะ เพื่ออ่าเด็กๆจะได้จดจำได้ดีนะคะ อ่า นะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมทบทวนเหมือนที่ครูพินได้ออกบอกไปนะคะ คือกิจกรรมทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะอ่าตัวนี้นะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าการอ่านพยัญชนะไทยนะคะอ่าอันนี้เป็นเนื้อหาทบทวนนะลูกนะ ค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เหมือนที่ครูพินได้บอกไปจะเป็นกิจกรรมทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยนะคะอ่าจากบทเรียนที่แล้วนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ การอ่านพยัญชนะไทยอ่าตัวแรกตัวกอไก่ใช่ไหมคะอ่ากอไก่อ่านว่าอะไรนะคะกอเสียงกอนะคะกอไก่อ่านว่ากอเด็กๆอ่ะพูดตามเลยนะคะ ขอไข่อ่านว่าขอนะคะ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะอ่าในบทนี้นะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวแรก อ่าคอละคังนั่นเองนะคะ คอละคังอ่านว่าคอ งองู อ่านว่า งอ นะคะ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอนะคะ เก่งมากๆค่ะอ่ะให้เด็กๆทบทวนนะคะ ฝึกทบทวนอ่านนะคะ บ่อยๆนะคะ เด็กๆจะรู้จักนะคะ การออกเสียงนะคะ ต่อไปเราจะไม่ท่องกอไก่แบบกอเอ้ยกอไก่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาอ่านกอไก่ท่องกอไก่แบบกอขอ คองอนะคะเราจะท่องแบบนี้นะลูกนะอ่าเพราะว่าเราขึ้นเป็นพี่ เค ทู แล้วนะคะเราจะต้องอ่านภาษาอ่านพยัญชนะไทยในรูปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานในการฝึกสะกดคำนะคะในระดับชั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็น เค ทรี นะคะเราจะมีการสะกดคำแล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะหลังจากที่เราทบทวนกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานะคะอ่าให้เด็กๆนะคะฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะการฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะตัวนี้นะคะคุณครูพินนะคะ อ่าจะเป็นการฝึกเขียนพยัญชนะไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวนะคะเป็นขั้นตอนการเขียนนะคะพร้อมภาพประกอบซึ่งการเรียนในบทนี้ครูพินจะแปะ คลิปนะคะการฝึกเขียนนะคะอ่าใน YouTube นะคะแล้วก็ส่งลิงก์ให้ส่งลิงก์วิดีโอนะคะให้กับ เด็กๆนะคะใน วิดีโอถัดไปนะคะแล้วก็ให้เด็กนะคะให้ผู้ปกครองนะคะช่วย กดให้เด็กๆได้เรียนนะคะซึ่งนะคะเป็นการฝึกเขียนนะคะที่ครูพินได้บอกไปนะคะ คลิปต่อไปนะคะครูพินจะแปะให้นะคะ ซึ่งการเรียนวันนี้จะแปะไปสองคลิปนะคะมีคลิปนี้แล้วก็คลิปด้านล่างนะคะจะเป็นคลิปตัวนี้นะคะเขียนตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะดังตัวอย่างเห็นไหมคะตัวนี้จะให้เด็กๆนะคะเอานิ้ววิเศษของเด็กๆขึ้นมานะคะแล้วก็ฝึกเขียนตามวิดีโอคลิปวิดีโอนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เด็กดูคลิปนั้นเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็จะเข้าสู่กิจกรรมทำใบงานนะคะก็คือจะเป็น ใบงานที่สามนะคะก็คือกิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะซึ่งจะสอดคล้องกับ บทเรียนชั่วโมงที่แล้วนะคะให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านนะคะแล้วก็เขียนนะคะอย่างเช่นตัวอะไรคะตัวแรกนะคะคอคนใช่ไหมคะอ่าคอระฆังงองูจอจานนะคะแล้วก็เขียนนะคะเขียนคำอ่านพยัญชนะไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเขียนพยัญชนะไทยตามเส้นปะแล้วก็ไม่มีเส้นปะค่ะตัวนี้ใครที่ยังเขียนไม่คล่องนะคะก็สามารถให้ผู้ปกครองนะคะจับมือนะคะประคองมือเขียนได้นะคะค่อยๆฝึกไปนะลูกนะเพราะว่าตัวนี้เราจะเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กๆนะคะพอเปิดเทอมมานะคะคุณครูก็จะสอนซ้ำย้ำทวนให้เด็กๆอีกครั้งนะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะทุกคนเขียนได้จริงๆนะคะแล้วก็อ่านพยัญชนะไทยได้จริงๆเพื่อที่จะนำไปสู่การฝึกสะกดคำนะคะแล้วก็รวมการผสมสระต่างๆนะคะในภาคเรียนต่อไปนะคะเด็กๆคะอ่าสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะคะหลังจากที่ดูคลิปการเขียนนะคะพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวเสร็จแล้วนะคะก็ให้ทำใบงานใบงานที่สามนะคะก็คือใบงานกิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่องพยัญชนะไทยนั่นเองนะคะค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆจ๋า อ่าตั้งใจนะคะ ตั้งใจเรียนและก็ทบทวนนะคะ เนื้อหาที่คุณครูพินนะคะ เสริมให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เด็กๆนะคะ สามารถเมื่อเปิดเทอมนะคะ สามารถเรียน ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆได้อย่างเข้าใจนะคะ เพราะว่าวิชาการปีนี้นะคะของระดับ เค ทู เค ทรี ของเราจะเริ่มนะคะ เริ่มเน้นให้เด็กๆนะคะ มีพื้นฐานทักษะการอ่านออกเขียนได้นะคะ เพื่อส่งต่อไปยังชั้นระดับชั้น เค ทรี ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ พอถึงระดับชั้นนั้นเด็กๆนะคะ จะสามารถอ่านเขียนคล่องพยัญชนะไทยได้เลยนะคะ อ่าตั้งใจนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปหน้ากิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ